ซ่อม
นี่ของลิเก อันนี้มันเท่าไหร่วะ อันนี้15 5 2 5 3 5 4 5 5 6 5 50 ทีนี้อ่ะ นี่นิ้วเฮ้ยนิ้วไหนวะนิ้วเอามันเอ้ย ครับ เอาร้านแกก่อนเนี่ยหัวร้านไอ้เออ ไอเออมึงอยู่ ไอเออกูไปนี่อยู่33 ล้านมึงเห็นไหม เดี๋ยวหมดไหนกูขายของไม่ได้
ขายมะม่วงอยู่
ป๊อบแน่ น่ารักเลย ใช่ใช่กูให้ของดีนะไม่ดี เอ้า แต่ไม่ดีไว้ เล็กจะติดนี่แล้วก็ไม่มี ไม่มีเอ้ย ไม่มีแล้วโอ้ยรถกระติกนึงของนั่นไม่ใส่มีหมดเลย
ใคร
รถตู้ไป
ใคร
มาครับมา
กาฬสินธุ์
เอาพอคุยมันนี่เออ
เอามานี่
ไหน
มาดูงานที่กรุงเทพครับ แล้วก็ผ่านวัดก็นึกถึงหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อเคยให้หลอดไฟให้ข้าวสารไปที่นั่นแหละไปให้ ใช่ ก็เลยว่าเราก็แวะมากราบหลวงพ่อ
ไปก่อนนะ เนี่ยพี่
หลวงพ่อแจกแหวนอยู่
ไปนู่นนะ ไปหาไอ้นู่นไว้
ใส่ เอามาเข้าลงจำนำเลยเขาบอก
ในฝั่งนี้ฝั่งนี้
ครับ อืม
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไหนไหนนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ พอดีไหมฝั่งนี้ใส่ดิ พอดีแบบ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
อืม
ที่นิ้วแกไม่มาตรฐานเลย เดี๋ยวเขาทุบเหล่าใหม่ที่นี่ อะไร
ครับนั่นไง
อะไรทุบตกความเลยนี่จะลื่น
เขาบอกว่าให้เอาแบบนี้ด้วยเขาบอก
มึงทำเองดิ กูทำมา3 ล้านเองไอ้เออ